ดาราสาวออกห้องขังหนีอยู่เมืองนอกไม่กลับไทย ล่าสุดเอมี่ อาเมเรีย เผยโฉมสามีฝรั่งซุ่มคลอดลูกคนแรก ถือว่าเธอเป็นชาวภูเก็ตโดยกำเนิด เพราะเธอเติบโตและศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นั่น และครอบครัวยังทำธุรกิจส่วนตัวด้วยการเปิดโรงแรมอยู่ที่หาดกำมะลา จังหวัดภูเก็ต เป็นลูกของนายยัน โจฮันนาสและนางลำดวนจาคอบ ส่วนการก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงนั้น เธอแจ้งเกิดมาจากเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ จากคำชักชวนของเพื่อนๆ บวกกับการอยากเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง จึงทำให้เธอตัดสินใจเข้าประกวด และท้ายที่สุดเธอก็สามารถคว้าตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2006 มาครองได้สำเร็จ ปี 2556 กลับหวนคืนจออีกครั้งสำหรับสาวเอมี่ หลังหายหน้าหายตาไปเรียนพร้อมทั้งช่วยธุรกิจที่บ้าน ล่าสุดเจ้าตัวออกมาบอกว่า ไม่ได้ต่อสัญญาแล้ว เพราะทำใจผู้ใหญ่ดันเด็กใหม่ กลับมาเล่นละครอีกครั้งห่างไป1 ปี อดีตนางเอกเอมี่ อาเมเรีย จาคอบที่โด่งดังมาจากบทแม่มารในละครเรื่องธิดาวานรและก่อนหน้านี้ เธอต้องเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ เพราะถูกตำรวจจับในข้อหาเสพยาเสพติด และอยู่ในเรือนจำอยู่เกือบปี ก่อนจะพ้นโทษออกมาโดยสาวเอมี่ประกาศชัดว่าจะเลิกยุ่งกับทุกสิ่งที่ไม่ดีพวกนั้นอีก พร้อมกับไปบวชชีปฏิบัติธรรมอยู่พักใหญ่ ก่อนจะมีข่าวออกมาว่าเอมี่นั้นได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ และล่าสุดมีข่าวดีออกมาว่าสาวเอมี่เพิ่งให้กำเนิดทายาทตัวน้อย โดยมีสามีต่างชาติดูแลไม่ห่างนั่นเองค่ะ ยินดีกับเธอด้วยนะ